สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์จ้ะ ตอนนี้เฮาก็มาอยู่หน้ากุสุมานพี่น้อง ตรงนั้นเขามีงานอย่างกันบุจ้ะ อ่างานสังสรรค์เล็กๆปะจ๊ะ โอ้ นี่เฮาก็มาเบิ่ง บ้านนี้เลยจ้า บ้านนี้เพิ่นเฮ็ดอาชีพซักผ้ารีดผ้านะคะ แต่ว่าฝนนี่ตกตลอดเลยพี่น้องเป็นอาทิตย์แล้วฝนเนี่ยค่ะ อยู่แคมทางพอดี ฝนตกตลอด แต่นางก็ยังซักผ้ารีดผ้า
บ่ซักก็บ่มี
บ่ซักก็บ่มีรายได้เพิ่นว่าโอ้เนาะนี่ ที่ซักผ้าเพิ่นอันนี้ก็คือ น้องหมาเพิ่นจ้า สวัสดีจ้าคุณมีตังเพิ่นดิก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 เลยนะ ร้านนี้คือเพิ่นรีดผ้าเรียบมากเลยนะคะ มาเบิ่งวิธีรีดผ้าเพิ่นเลยจ้ะนี่ตัวอย่างเพิ่นเรียบแล้วนี่นี่คือรีดแล้วนะคะ
แต่ว่า หน้าฝนนี่ลำบาก
เรียบมากค่ะ หน้าฝนนี่ก็ลำบากจะน้อยเพราะว่าต้องตากผ้าเนาะ
มันบ่มีแดดอืมเหม็นอับแต่เตาอบก็อบน้ำก็บ่ทัน
เออ นี่เออแต่รายได้ก็พอประมาณจะพอเลี้ยง
พอได้เลี้ยงลูกนี่ล่ะ
เออเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่ แต่เพิ่นรีดผ้าได้แบบเนียบมากเลยจ้ะเบิ่งเด้อค่ะเด้อ วัดตัวนี้นี่ก่อน นิดนิดนึง นี่ เพิ่นรีดผ้าแบบนี่ เรียบสุดๆเลยเด้อนี่ โอ้ยมาดามนี่รีดผ้าบ่เป็นค่ะใส่แบบโอยุโอญาเลยแต่ละเทื่อเป็นคนรีดผ้า
อันนั้น
บ่เป็นค่ะรีดผ้าบ่เก่ง
แต่คนรีดผ้าเนี่ยก็บ่ได้รีดผ้าใส่ได้รีดแต่ของลูกค้ามันเมื่อยแล้ว
เออ รีดของลูกค้าลูกค้าก็บ่แห้งอะเนาะ
เออรีดแต่ของลูกค้านี่ก็เมื่อยแล้วของเจ้าของก็สะบัดสะบัดใส่เลย
แต่ แต่ฝีมือการรีดผ้าของเพิ่นนี่คือสุดยอดเลยค่ะเพราะเพิ่นรีดแบบผู้เชี่ยวชาญอะนะ
อืม ประสบการณ์เยอะ
ประสบการณ์หลาย แบบรีดเรียบมาก อันนี้เด็กกำลังใจเพิ่นนี่เนาะ นี
แม่น
่กำลังใจเพิ่นน่ะเฝ้าตลอด
กำลังใจกับเบอร์ให้
ว่าไงคะ นี่ นางมีตังค์เลยนี่น่ะ รีดผ้า โอ้ยบ่าวน้อย นี่ อันนี้คือลูกค้าเพิ่น ส่วนมากลูกค้าเพิ่นก็จะเป็นข้าราชการแถวนี้จ้ะ เนี่ยลูกค้าหลาย เพิ่นรีดรีดได้จังใดเนาะหมดมือเนาะ
หมดมือหมดเว้นได้
คักขนาด เนี่ย
หมดมือหมดเว้นอหลีบ่รีดก็บ่ได้
นี่โอ้นี่
อยากได้เงินเพิ่นเฮ็ดจั่งใดซะ
ที่ละ เออไก่เอ้ย ไปอีตัวเนาะเออไก่
<laughs> บ่รีดก็บ่มีเงิน
นี่เพิ่นเพิ่นรีดนี่แบบเบิ่งตินะเรียบค่ะ ถ้าให้มาดามรีดนี่บ่ต้องห่วงนี่ ไม่ก็มีเทื่อก็ได้
ทะลุเลยบ่
ทะลุเลยเป็นตาปันเตารีดเลย เคยรีดแล้ว ก็เลยใส่แบบไม่ต้องรีดค่ะ อันนี้บ่เคยรีดนะคะเอาใส่แบบนี้เลยค่ะเราต้องหาเสื้อผ้าที่แบบว่ามันไม่ต้องรีดอะ
ซักแล้วใส่ได้เลย
เรียบๆอะซักแล้วใส่เลยประมาณนี้น่ะบางทีก็บ่ได้ซักก็ใส่เลย
ไป
<laughs>
มาดามก็ได้
เอาเอาแบบนั้นแหละเนาะ
มาดามก็ได้เนาะ
เอาแบบง่ายๆสไตล์แบบว่าลูกทุ่งเฮาเนี่ย อันนี้เขาข้าราชการส่วนมากเนี่ย อันลูกชายอยู่เฮือนเหรอคะ บ่เคยรีดให้ลูกชายหรอกค่ะใส่แบบอุยุอุยะไปโลด
ลูกมาดามนะบ่ต้องรีบก็ได้
เบอร์บ่ต้องรีดก็ได้เอกลักษณ์ อันนี้รีดเรียบร้อยนี่ก็ได้โอ้มีแต่นี่นี่คนรีดเนี่ย
รีดแล้ว
ยอมรับฝีมือคนรีดแบบรีดแบบเรียบคักๆเลยแหละ ออเดอร์เข้าทุกวันจ้า
ทุกวันจ้ะหน้าฝนก็ทุกวันจ้ะ
ทุกวันนี่รายได้อะไรก็ดีอยู่นะรายได้นี่
ก็ดีตรงที่ว่าบ่ได้เป็นลูกน้องคนอื่นหั้นนะเฮ็ดอยู่ในเรือนเจ้าของ
เออนั่นแหละ
มีเวลาทำงานบ้าน
เออเนาะ
อืม ทำงานบ้านด้วยรีดผ้าด้วย
มีเวลางีบไหมทั้งวันนี่
โอ้ย บ่มีค่ะ มีแต่เวลายืนอยู่นำเตารีดนี่แหละ
โอ้เนาะกะ
หมดมื้อหมดเว็นแล้วก็ย่างย่างตากผ้าย่างเก็บผ้า
ค่ะ โอ้
ไปส่งผ้าไปหับผ้าอยู่แบบนี้แหละ
เออเนาะ
อย่าเว้าเวลางีบนะ
บ่มีหาเวลางีบอะนะ
อืมถ้ามื้อใดมีแดดนี่แฮ่งคัก อยู่แต่นำแดดหั้นท้องจนเป็นวินตากผ้า
เออ โอ้ไก่ ระบายความรู้สึกไป
<laughs> เออ บางคนก็เจ้าว่าโอ๊ยไปเฮ็ดงานซักผ้ารีดผ้าอยู่เรือนนี่หั้นสบายเนาะคุณนายไป
เออเนาะ
ถ้าบ่เบิ่งตอนคุณนายยืนรีดผ้าหมดมื้อหั้นนะ
เอ อกัน
กับตอนตากผ้าห่มหั้นล่ะ โอ
อ๋อ้
ย เที่ยวตากเที่ยวเก็บเที่ยวรีดอยู่จนสิเป็นวิน
โอ้ยเนาะพอแห้งไงเอ้ย
เหงื่อไหลไคลย้อยหน้านี่เมือกเบิด
อืม แต่ก็ยังดีเนาะเราเป็นเจ้านายเจ้าของนี่แหละอาชีพตัวนี้อันอย่างนี้เสร็จแล้วนี่เอาไปส่งหรือว่าเขามา
แม่น เอาเอาไปส่งก็มีเขามาหาก็มี
ตัวนี้ในตะกร้านี่นะ
ในตะกร้าเอาไปส่งจ้า
เอาไปส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่
เสร็จแล้วจ้า
เราเป็นคนเรียบร้อยอ่ะอันคนรีดผ้าพวกนี้นะ
รอส่ง
เรียบร้อยแล้วก็ เราเนียบ นี่เราเป็นคนสะอาดเรียบร้อย ตัวนะ วืบวืบโลดเราเห็นแต่ละเทื่อนะโอ
มื้อ้เช้านี่ก็ไปงานผูกแขนกับเจ้า
ย
งานผูกแขนแล้วแล้วก็มาเจ้าใส่เวียกเจ้าของได้
ฮะ
ตอนเช้าก็เป็นนางงามแหน่จักหน้อย มาเฮ็ดเวียกก็ส่งคนรับใช้แหน่จักหน้อย
เออเนาะ เออ ตอนเป็นคุณนายไม่เท่าไรหรอก
เออ ปานหั้นก็เจ้าก็ยัง
แป๊บเดียวคุณนายนั่นน่ะ
ปานหั้นก็เจ้าก็ยังว่าอันสบายเนาะคุณนายไป
เป็นนางเจียวนะทั้งวันมาดามเพื่อกัน
อืม
คุณนายแป๊บๆนอกนั้นนี่นางเจียว
เออ
ค่ะ
ใครแต่บ่มีแดดว่าคันมีแดดนี่โอ้ยเมือกเบิดหน้าตานี่หั้นอย่าให้เว้า
นี่ อืม อาทิตย์กว่าเป็นเป็นเออเป็นอาทิตย์เลยเนาะในฝนเนี่ย
เป็นอาทิตย์แล้วเดะ
ฝนตลอดเลยบ่มีให้เวลาหยุด
แม่
คลิปนี้ขออนุญาตจบสมีเนอจ้าเนาะอยู่ดีมีแห้งเด้อเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ้าขอบคุณค่ะ
เครื่องอบ อืม เครื่องอบอบนำกับประทัน